เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LimpCK และผมคือลิมนะครับ เจ้าของครอบครัว ซี เค Family ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้เราถูกจับมาครับลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอวกาศแบบนี้เลยนะครับผมนี่คือดวงอาทิตย์และโลกของเราอยู่นู่นนะครับ โลกของเรากับดวงจันทร์ของเรา แต่ว่าดวงจันทร์ที่ไม่เคยห่างไกล ดวงใจก็เลยไม่เคยห่างกันพามโอเค แล้วมันนี่อะไรดาวดาวพฤหัสเนี่ย โอเค ตอนนี้เราอยู่บนต้นไม้นะครับ แล้วก็ข้างล่างไม่มีอะไรอยู่เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องทำการขุดต้นไม้ เขาเรียกว่าอะไรวะ ขุดต้นไม้เหรอ เขาเรียกว่าเด็ดดอกไม้ เออ เด็ดเด็ดใบไม้ครับ เด็ดใบไม้นะ แล้วก็เอามือทุบหินนะครับผม เออ แล้วก็หลายคนบอกว่าความรุนแรงจากเกมนะครับ ผมเล่นเกม Minecraft แล้วผมก็จะออกไปต่อยหินข้างนอกนะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับผม อย่าโทษเกมนะครับ เออ เกมก็มีสิ่งทั้งดีและไม่ดีนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้ใครไปฆ่าคนได้หรอกนะครับผม อย่าไปโทษเกมนะครับ ทุกคนนะพ่อแม่ผู้ปกครองก็ดูแล้วก็มีวิจารณญาณด้วยนะครับ มีวิจารณตึงกันด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาอะไรนะ อันนี้หรอ ไม่ใช่นะ สมุด quest สมุด quest อยู่ไหนนี่ครับ Achievement Book นะครับ ในการทำ quest นะ ไอ้พวกนี้เอาขึ้นไปหมดเลย ว่าเรายังไม่รู้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่า Achievement ที่เราจะต้องทำมันคืออะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ให้เรา อันนี้ผมเล่นไปสองอันแล้วนะ ลองดูนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ไปบอกว่าให้เรา craft อันนี้นะครับ clock นะครับ เอามาในการหาหนอนนะครับ เอ่อ ให้เอามาตีใบไม้หาหนอนนะครับ แล้วก็ twerk นะครับ twerk เพื่อให้ sapling โตเร็วนะครับ แล้วก็หมายความว่าทำให้ต้นไม้โตเร็วได้นั่นเองนะ อันนี้คือสิ่งที่ดีมากใน map นี้นะครับผม แล้วก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่า map นี้เนี่ยมันจุดมุ่งหมายมันคืออะไรนะ แต่ว่าผมจะมาสร้างบ้านเมืองนะครับ อยู่บนสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับ เป็นสถานีอวกาศของ ซี เค Family ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะต้องทุบไม้ให้ไปตรงถึงดินก่อนใช่ไหมโอ้อะไรเนี่ย Getting wood เพิ่งได้เหรอ โอ้ my god โอ้ ถึงดินแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการ craft something นั่นก็คือ crafting table นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้มันทำได้ไหม นี่ไง crafting station ครับ อันนี้มันอยู่ใน mod Tinker นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะ เรียบร้อยตอนนี้เราสามารถที่เอาของมา craft ได้แล้วครับ เอ่อผมจะ craft เป็น ไอ้ไม้ไม้ hook นะครับ ที่เขาให้เราทำนะ อ่ะ craft มาเลยจ้า นี่ อ่ะเอาวางเป็นเลขเจ็ดแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะ โอเค เราจะได้ตะขอมาเอาตะขอมา แล้วก็ผมจะทำเป็น เอ่อ นี่แล้วกันนะครับ wood slab นะครับ เพื่อที่จะ ทำการมาวางแบบนี้ นะฮะ ครึ่งขั้น ครึ่งขั้น จริงๆ อันนี้มันถือว่าครึ่งขั้นหรือเต็มขั้นน่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้เล่นนานนะ เอาจริงๆ Minecraft นี่คือแบบแทบจะไม่ได้แตะนานเลยนะครับ มีพี่เหน่งเขาชวนเล่นนะครับ ผมก็เลยมาลองเล่นดูอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ เราจะเอา sapling ครับปลูก แล้วก็เขาบอกให้ twerk ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะ twerk นี่ให้ดู twerk นี่ครับ twerk ตึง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 อ่าต้นไม้โตเลยครับ หลังจากที่เรา twerk ไป โอเค เพื่อนๆก็อย่าลืมไป twerk ที่บ้านนะครับ ปลูกต้นไม้แล้วก็ twerk นะ อ๋อ ลืมไปครับ เราจะต้องเอาไอ้ไม้นี่ครับ ไม้คทาแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองเนี่ย ขุดเอาหนอนมาก่อนนะครับนะ เออ แล้วไม้คทานี้ยังมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับ มันทำให้เราได้ sapling เยอะขึ้นด้วยนะ โอเคครับมาขุดเอาหนอนหนอนจ้าอยู่ไหนเอ่ยชิเมโจไตโอ้โหใครรู้เรื่องชิเมโจไตเนี่ยอายุไม่เยอะแล้วนะครับ ไม่เยอะอะไร ไม่น้อยแล้วนะครับผมไม่เยอะอุ้ย โอเคหนอนได้อย่างสักตัวอ้าวได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ เออนี่แหละครับหนึ่งตัวก็ภูมิใจแล้วนะครับ ไหนดูซิมีหนอนอีกหรือเปล่า ได้หนอนมาอีกตัวครับเป็นสองตัวแล้วนะ เย้โอ้โหแต่ sapling เยอะมากเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าอันนี้มันใช้ได้นะครับ ใช้ในการหา sapling ได้เยอะมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าทำไมมันถึงใช้หา sapling ได้เยอะขนาดนี้ครับทำไมกัน โอเค ขอขุดอันนี้ก่อนนะครับ ต้นไม้เอามาให้หมดเลย โอเค ตอนนี้ได้มาหกชิ้น เดี๋ยวเราก็จะ craft เป็นเดี๋ยวก่อนนะ มันจะต้องใช้อะอย่างหว่า เอามาให้หมดเลยละกันนะครับ มันต้องใช้ slab หนึ่งอัน slab หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเอาไม้วางแบบนี้ฮะ เอ๊เราจะได้เป็น wooden barrel มานะครับ ก็คือเป็นถังอย่างสักอย่างก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาวางไว้ตรงบริเวณฝั่งไหนดีวะ เอาวางไว้ตรงนี้ได้ไหม มันจะใกล้ไปวะผมว่า โอ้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 เกิดอะไรขึ้น เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ โอเค เป็นรูผมตกได้ไหมผมตกไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอา อันนี้วางไว้ด้วยนะครับ นี่ปิดไว้ ก็ฝั่งนี้ด้วย ปิดไว้นะครับ การ sapling มาตกหายตกโลก โอเค แล้วเราก็เอา sapling มาใส่ในนี้ครับ นะ คลิกคลิกขวา คลิกขวา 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 อ่าพอมันเต็มแล้วครับ มันจะนับเปอร์เซ็นต์ complete นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกจะใช้ประมาณ ห้าหก อันนะ sapling นะครับ แล้วก็พอมันเสร็จแล้วเราก็จะได้ดินมาปลูกต้นไม้เพิ่มนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็อย่าลืมทำการ twerk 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 เพื่อให้ต้นไม้โตเร็ว อ่ะ โตเร็วเฉยเลย <laughs> โอเคครับ อ่ะแล้วก็ตัดต้นไม้ต่อไปครับทุกคน รอแป๊บนะ อ้าว ผมได้มาแล้วนะครับ นี่ คือดินอีกก้อนหนึ่งนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะ หาที่วางมันที่หลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราขอจัดการตรงนี้ก่อนนะ โอเค ได้ไม้มาทำ slab ครับ อ่า อย่างแรกผมว่าอาจจะทำเป็นพื้น slab ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยแก้ไขในภายหลังนะ ผมไม่รู้ว่าวาง slab เป็นคล้ายๆบล็อกเต็มอย่างนี้ มอนมันจะเกิดหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเลยนะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆละ ทำมาเพิ่มนะครับ ผมต้องการ ความยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะขยายไปทางด้านข้างนะครับ ให้ใหญ่นับบล็อกกันหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ บล็อกนี้เราจะวางเป็นบล็อกดินเนาะ โอเค แบบนี้ครับ แบบนี้เลย เพราะว่า เจ้าต้นไม้นะครับมันจะห่างกันประมาณ มันจะมี มันจะมีใบไม้นะครับที่ห่างยื่นออกมาสองบล็อกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแบบนี้ครับ มันก็จะทำให้ต้นไม้มันไม่ชนกันนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วเราก็ทำการ twerk เอ้ยเดี๋ยวผมนะแป๊บนึงนะฮะ ปรับเออนี่ครับความกว้าง twerk สองต้นเลย twerk สองต้นสองต้น twerk twerk เอ้ยต้นนี้มันชนะว่ะ ต้นนี้ยังไม่โตเลยนะครับ โตที่เออเนี่ยเห็นป่ะครับ ต้นไม้มันจะไม่ชนกันนะครับ แต่ว่าผมจะฝังหนอนไว้หนึ่งตัวแบบนี้อ่ะฝังอีกตัวหนึ่งเลยสองตัวให้สองตัวเลย อ่าแล้วก็ทำดินเพิ่มเลยครับผมนี่นี่นี่ทำดิน เอ้ยแบบนี้ครับ easy เลยนะ อ่านี่ครับ make dirt by composting นะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเขาบอกให้ใส่หนอนลงไปที่ leaf นะครับ ก็คือใบไม้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับบอกว่าให้เราเก็บ ไอ้ใบไม้นะครับที่เป็น ที่มันติดติดเชื้อไปแล้วนะครับ โอเค เราจะได้ string มานั่นเองนะครับ โอ้ตอนนี้ค่ำคืนแล้วครับผมค่ำคืนยืนเดียวดายนะครับ ตอนนี้เริ่มขาวแล้วเห็นไหม ตอนนี้มันเริ่มขาวแล้วนะครับ เอ่อไหนดูซิต่อไปเขาบอกว่าให้ craft ซีอิ๊ว ซีอิ๊วเหรอ เออนะครับ เออเดี๋ยวเราต้องใช้ string นะ โอเคได้ได้ เดี๋ยวเราจะ craft ซีอิ๊วกัน เออเรียกซีอิ๊วเฉยเลยวะอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกันนะ เอามาดิดิน โอ้ยได้แล้วครับดิน เฮ้ยเรามันขาวหมดก่อนนะ ถ้ามันขาวเฮ้ยนี่มันขาวหมดแล้วนะ ถ้าขาวหมดแล้วผมนี่ครับผมเราจะได้เป็น string มานั่นเอง โอ้แบบ easy นะครับ นี่เป็นใบไม้ติดเชื้อนะครับ จริงๆมันอาจจะเป็นหนอนไหมก็ได้นะ หนอนไหมสรุปว่าหนอนหรือเปล่า หนอนไหม เออ อะไรกันครับเนี่ยมุกอะไรขำขำไม่ออกเลยนะ ไหนมาดูเซว่าเดี๋ยวเราใช้ อันนี้เราจะได้ สายไหมกี่เส้นนะครับ สายไหมก็น่ากินเหมือนกันนะหิวเลยอะสายไหมนะครับผม อืม แต่ว่าเราไปเก้าโมงก็น่าจะสายนะเพราะว่าโรงเรียนเปิดแปดโมงใช่ไหม <laughs> สายไหมเราเอ้ยคนละสายกันแล้ว เจ้าลิมเอ้ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็ปักไฟสักหน่อยแล้วกันนะครับ มันมืดมากเลยนะ โอเค ตัดต้นไม้หน่อยครับ ผมไม่มี ขวานเลยนะ คราฟขวานได้หรือเปล่านะครับ น่าจะได้นะ อ่า แต่ใช้ได้หรือเปล่า ใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าไอ้ mod นี้นะครับ mod pack อันนี้เนี่ย มันมี mod หนึ่งที่ชื่อว่า mod Tinker นะครับ ที่ผมได้ทำโต๊ะ craft ไปเมื่อสักครู่นี้นะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า craft ขวานมาแล้วจะใช้ได้หรือเปล่า แต่สรุปมันใช้ได้นะ โอเค โอเค ตัดไม้แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการ craft ซีอิ๊วกันครับ ที่เขาบอกว่าน่า ให้เรา craft ซีอิ๊วใช่ไหมครับ นี่ครับ เราวางไม้ stick ไว้สองข้างครับ แล้วก็วางไม้ log นะครับ แบบนี้นะ เราก็จะได้ซีอิ๊วมา <laughs> เอาซีอิ๊วทำอะไรวะ เอามาทำอาหารเหรอโอเค ต่อไปเราก็หาที่วางแบบที่มันเหมาะสมหน่อยวางตรงไหนดีวะเนี่ย เอาตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ตรงนี้ครับ อืม แล้วเขาให้เราทำอะไรต่อเนี่ยไปดูสิ อ่ะครับซีอิ๊วเสร็จแล้ว Collect the rain water นะครับ in the old barrel มันยังไม่มีดิ rain water มันยังไม่ฝนตกเลยครับ เขาบอกว่าให้เรา craft อันนี้มานะครับ crucible นะ อ่ะ ก็เหมือนกันนี่หว่า ใช่ไหม เราทำแล้วนี่นะครับ อันนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะให้เรา craft มาเพิ่มนะครับ เพราะว่า เขาต้องการให้เราได้เก็บน้ำนะครับ บนถังนี้นะ โอ้ my god ร่วงเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ทำมาเพิ่มแล้วกันครับ เฮ้ย เอานี้แหละทำ มันใช้ไม้นะครับ slab โอ้ my god slab ผมตก ทำ slab ใหม่ก็ได้ เอามาสักสาม สี่ห้า หกหกอัน <laughs> หกอันไม่พอเดโถ่เอ้ยเอ้ยอ๋อหรือพอนี่หว่า ผมมีไม้ plank อยู่ครับ ใช้ไม้ plank นี่ โอเคโห หกอันไม่พอว่ะทุกคน ได้สามอันเอง อ่ะเอามาสามอันก็สามอัน อ่าวางนี่ครับ นี่แบบนี้ครับ ทีแรกผมจะวางแถบนี้ด้วยนะ โอเค แบบนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ต่อมาผมว่านะครับ เราได้สตริงมาเยอะแบบนี้ เราลองมา ทำเตียงซะหน่อยแล้วกันนะครับ ผมว่าจะได้นอนข้ามคืนนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมัน ดึกนานไปหน่อยนะครับ ตอนดึกมันมืดนะครับ เป็นผีหลอกนะครับ อ่ะ โอเค ได้เตียงมาแล้ว แล้วก็เอามาวาง บริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับ นอน เพราะผมตื่นมาผมจะตก <laughs> อ๋อ ตื่นมาไม่ตกนะ โอเค เรียบร้อย ชิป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 ให้มันตื่น ให้มันตื่น ต้นไม้จงโต จงโต จงโต ต้นไม้จงโต จงโต โตแล้วครับผมเรียบร้อย ครับ อาจจะต้องรอฝนมันตกนะ เดี๋ยวตัดไม้ไปพลางๆก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคน อ่ะ ระหว่างฝนมันไม่ตกแบบนี้นะครับ ท้องฟ้ามันแจ่มใสเหลือเกินเนี่ย ผมก็จะคราฟดินไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้รอนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เราจะมาคราฟตะข่ายกันนะครับ ซึ่งมันเป็น ตะข่ายที่เอาไว้กรองทำหินนะครับ พวก กองดินหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ะ แบบนี้ครับ แล้วก็ เอาดินมาใช่ไหม หนึ่งก้อน วางมุกลงไป ไม่ใช่หรอ อ้าว แล้วมันทำทำมันไทยยังไง <laughs> แล้วมันใช้ยังไง แล้วมันใช้ยังไงครับ เอ๊ะ จังไดวะ ไม่น่าใช่ครับแบบนี้ อาจจะต้องเอาหินมานะ ไอหินนะผมจะไปหาจากไหนวะ เอ๊ะ คุณผู้ชมผมมีคำถามว่ะทุกคน แล้วผมอยู่กลางอวกาศมันจะมีฝนตกมาได้ยังไงวะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย หมอนเนี้ย โอ้ นอนซะเลย นอนได้ไหม นอนได้ด้วย โอ้ my god สวัสดีวันที่สองนะครับ ฝนก็ยังไม่ตกอยู่ดีนะ เอ๊ะ ทำยังไงวะเนี่ย แล้วเราจะ เราจะได้ฝนมาในนี้ได้ยังไงอ่ะ เขาบอกให้เผา sapling ในนี้ แล้วผมจะเผา sapling ยังไง เผายังไงวะ sapling เออเผา sapling ก็ไม่ได้ครับ อะไรกันครับเนี่ย โตซาต้นไม้ รีบโต หรือว่าต้องเอาท็อตมาอยู่ใกล้ๆป่ะครับ ลองดูดิ ปักท็อตตรงนี้เลย มันก็ไม่ได้ขึ้นอะไรนะครับนะ เออ ทิ้งไว้สักพักนึงก่อนแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอ๊ะ วางไว้ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะครับ ก็ไม่มี อะไรเกิดขึ้นนะ ถ้างั้น ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ต้องลองดูนะ ลองเอาของนี้มาวาง แล้วก็วางอันนี้ อ่ะ นี่การเผา เผา sapling อ่ะ ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะ ว่าไม่น่าเกี่ยวนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าให้ melt นะ เดี๋ยวกันนะ เนี่ยครับ melt sapling in a wooden crucible เนี่ยแล้วก็อันนี้นะ wooden crucible ไม่ใช่นี่ว่า wooden อ่ะก็ถูกแล้วนี่ครับนะ ถูกแล้วครับ นี่ก็คือ wooden crucible นะครับ ก็คืออันนี้นะ แต่ว่า แล้วมันทำยังไง ได้แต่ดินมานะครับ แต่ว่า เนี่ยฝนมันยังไม่ตกดูดิ ลุงมันกินน้ำแต่มันไม่มีฝนนะดูทุกคน แล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็วางไม่ได้ครับ สงสัยต้องรอฝนตกอย่างเดียวนะ เนี่ยเพราะว่าสิ่งต่อไปที่เขาให้เรา craft นะครับ ก็คือ copper stone นะครับ เออ แล้วมันต้องทำยังไงไม่รู้นะ เหมือนแบบว่าถ้าเกิดว่ามีน้ำเต็มๆ ให้เราใส่ดินเข้าไปครับ แต่ว่าผมหาน้ำไม่ได้ เอาละครับ คุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอ้เจ้า composter เนี่ย มันสามารถที่จะละลายดินให้กลายเป็นน้ำได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาบอกให้เราเผา sapling นะครับ อยู่ในเนี้ย แล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะ ในวิกิเขาบอกว่าให้วางไฟไว้ข้างใต้นะครับ แล้วผมก็มีไฟอยู่แค่อย่างเดียวนั่นก็คือ torch นะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกัน part หน้าแล้วกัน หรือว่าถ้าใครรู้ยังไงก็บอกมาด้วยแล้วกันนะครับ ว่าผมจะทำน้ำยังไง เพราะว่าฝนมันไม่ตกเลยเนี่ยทุกคน โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ขอตัวลากันไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย